Music Arm
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับในช่วง Music Review by Music Arm ครับ โดยผมไก่ Music Arm เช่นเคยครับผม วันนี้นะครับหลังจากที่เราห่างหายจากการนำเสนอสินค้าที่เป็นกีตาร์โปร่งมานานแล้ว วันนี้ผมกลับมาอีกแล้วนะครับ กับกีตาร์โปร่งซีรีส์ใหม่จากทางค่าย Fender นะครับ มีชื่อรุ่นว่า Fender T-BUCKET 300CE นะครับ เป็นกีตาร์โปร่งไฟฟ้าซีรีส์ใหม่จากค่าย Fender นะครับนะรูปร่างลักษณะภายนอกนี่ผมว่าแตกต่างจาก Fender รุ่นก่อนๆมากมายเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าสเปคของกีตาร์ตัวนี้นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ มีความพิเศษตรงไหนกันบ้างครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยดีกว่านะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มจาก ไม้ตรง body นะครับ ไม้ body ด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ body ด้านหน้าจะเป็นไม้เฟรมเมเปิลนะครับสำหรับไม้หน้านะครับ แล้วก็ ผมขอเกริ่นไว้อย่างหนึ่งครับสำหรับ ซีรีส์นี้จะมีอยู่สามสีนะครับ ก็จะมีสีที่ผมถืออยู่นี่จะเป็น Moonlight Blue นะครับ แล้วก็ จะเป็นสี Sunburst นะครับด้านซ้ายมือนะครับผม แล้วก็ถัดมาด้านขวามือนะครับ ตัวนี้จะเป็นสี Cherry Burst นะครับ ซึ่งผมต้องขอบอกไว้ก่อนว่าทั้งสามสีเนี่ยชนิดของไม้จะแตกต่างกันนะครับ เช่นที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยนะครับ Moonlight Blue นะครับกับ Sunburst สองสีเนี่ย จะเป็นไม้เฟรมเมเปิลนะครับสำหรับไม้ด้านหน้านะครับผม แต่ว่าสำหรับขวามือผมนะครับ สี Cherry Green ไอ้ Cherry Burst นะครับผมพูดผิด Cherry Burst นะครับตัวจะเป็น Quince Ash นะครับนะจะเป็น Quince Ash สำหรับไม้หน้านะครับผมอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับไม้หน้านะครับอันนี้ต้องบอกไว้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็สำหรับไม้ ด้านข้างนะครับกับไม้ด้านหลังนะครับนี่เลยครับ back and side Back and side ตัวนี้จะเป็นลามิเนตมอฮอกกานีนะครับผมจะเป็นลามิเนตมอฮอกกานีนะครับก็ ทุกส่วนนะครับของของกีตาร์ไม่ว่าจะเป็น body ด้านหลัง ด้านข้างตรงข้างหน้าจะเคลือบแบบ gloss ทั้งหมดก็คือเป็นเคลือบเงานะครับผมกัน รอยขีดข่วนรอยเหงื่ออะไรได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ bridge นะครับ bridge ตัวนี้จะเป็นไม้ rosewood นะครับสำหรับ bridge นะครับจะเป็นไม้ rosewood นะครับนี่เลยนะครับผม แล้วก็จะมีลายกราฟิกนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ T-Bucket ตัวนี้ก็จะมีเป็นลายกราฟิกนะครับตรง sound hole นะครับสวยงามเลยครับผมสวยงามเลยครับทำออกมาได้ดูดีไซน์ดีมากๆแล้วก็ binding นะครับรอบข้างก็จะเป็นแบบ สีขาวนะครับสวยงามดีตัดกับลายไม้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับอ่าแล้วก็ saddle นะครับ saddle นะครับอันนี้ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับ saddle กับ nut นะครับนะ ทั้งสองตำแหน่งนี้นะครับจะทำมาจากกระดูกนะครับ ของยี่ห้อ Graphtec นะครับผมเป็นวัสดุ ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับ Graphtec นะครับสอง สอง สองจุดนี้นะครับผมแล้วก็ไม้ตรง fingerboard นะครับ fingerboard ตัวนี้นะฮะ จะเป็นไม้ rosewood นะครับเป็นไม้ rosewood เช่นกันนะครับผมนี่เลยครับ inlay ก็จะเป็น inlay ลายกราฟิกของของ T-Bucket นะครับ ของ T-Bucket เองเลยนะครับสวยงามครับผมนี่เลยครับ ดูเท่ดีครับดูล้ำสมัยดีนะสำหรับซีรีส์นี้แล้วก็ ถัดมาครับผม คอด้านหลังนะครับคอด้านหลังตัวนี้จะเป็นคอ ไม้มะฮอกกานีนะครับเป็นมะฮอกกานีเช่นกันนะครับแล้วก็จะเคลือบแบบ gloss นะครับเช่นกันนะครับคอลักษณะนี้จะเป็นคอไม้ C shape นะครับเป็นคอ C shape นะครับก็จับถนัดมือนะครับ เวลาจับเวลากดคอนี่ผมว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะกดได้ง่ายเลยนะครับแล้วก็ถัดมาลูกบิดนะครับ ลูกบิดตัวนี้จะเป็นลูกบิดที่ทาง Fender ดีไซน์ออกมาเองครับจะเป็นลูกบิด อ่าเขาเรียกว่าเป็นลูกบิดแบบ คลาสสิกอ่ะจะไม่มีฝาครอบนะครับจะไม่มีอะไรครอบเลยก็คือจะเห็นโครงสร้างด้านในของลูกบิดเลยนะครับเป็นลูกบิดแบบวินเทจอ่าเป็นลูกบิดแบบวินเทจ ดูแบบอ่ายุคเก่าๆดีนะครับดูเท่ดีไปอีกแบบนะครับผมแล้วก็ถัดมาเลยนะครับ Headstock ตัวนี้นะครับ จะแตกต่างกับซีรีส์เก่าๆแน่นอนนะครับตัวนี้จะเป็น Headstock Fender ที่ทำออกมาแบบหัวโต นะครับ นะก็จะเป็นเป็นลายกราฟิกตรงด้านนี้ครับผม สายที่ติดมาจากโรงงานจะเป็นสายเบอร์สิบสองนะครับของ Fender เลยนะครับผมก็ดีมากๆเลยนะสำหรับคนไทยท่านที่ซื้อไปนะครับก็สามารถที่จะเล่นได้เลยไม่ต้องเปลี่ยนสายนะครับผม อาถัดมาครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ ภาคปิกอัพนะครับภาคไฟฟ้าของเฟนเอ่อของกีตาร์ Fender ตัวนี้กันดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ปิกอัพนะครับภาคไฟฟ้าที่ติดมา จะเป็นของ Fishman นะครับเป็นของ Fishman นะครับ เป็นของ Fishman แล้วก็ตีตาปั๊ม Fender ตรงนี้นะครับนะ ตัวนี้ Fishman ตัวนี้ก็คือจะมีตั้งแต่เครื่องตั้งสายนะครับมีเครื่องตั้งสายติดมาด้วยนะครับ สามารถตั้งสายได้แบบทั้ง chromatic แล้วก็แบบ e-standard นะครับผม สะดวกมากเลยก็แค่กดใช้งานไปนะครับปุ๊บนะครับแล้วก็สามารถตั้งได้เลยนะครับ แล้วก็หนึ่ง volume หลักนะครับเป็น main volume นะครับสำหรับปุ่มนี้นะแล้วก็สำหรับภาค อี คิว ตัวนี้จะพิเศษมากๆก็คือจะมีอยู่ทั้งหมดสาม band นะครับมีเบส มีกลางมีแหลมนะครับก็คือครบทั้งสาม band เลยสามารถเลือกปรับได้ตามใจชอบตามที่ต้องการได้ครบถ้วนทุกย่านเสียงครับผมแล้วก็ สำหรับ Input นะครับก็อยู่ทางด้านท้ายนะครับแล้วก็ใส่แบตเตอรี่นะครับด้านนี้เช่นกันครับผมสำหรับแบตเตอรี่เก้าโวลต์นะครับ อ่าแล้วก็ถัดมาครับหมุดใส่สายสะพายมีอยู่สองจุดนะครับหนึ่งจุดนะครับแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ เอาไว้เวลาใส่สายสะพายยินเล่นนี่ก็สะดวกสบายนะครับผม แล้วก็น้ำหนัก น้ำหนักจากที่ผมได้สัมผัสนี้ก็คือค่อนข้างที่จะน้ำหนักกำลังดีเลยครับไม่หนักนะ โอเคครับผม เดี๋ยวช่วงหน้าเราลองมาฟังเสียงกีตาร์ตัวนี้กันดูครับ อ่ะหลังจากที่ได้ทดลองเสียงกันไปพอสมควรครับทั้งแบบผ่านภาคขยายแล้วก็ทั้งแบบดีดเปล่าๆนะครับจากตัวนี้นะครับ โดยรวมผมสรุปเลยแล้วกันเสียงที่ออกมาเนี่ย มีความชัดเจนของโน้ตได้ดีเลยทีเดียวนะครับด้วยความที่ว่า ไม้ด้านหน้าเนี่ยเป็นไม้ตระกูลพวกเฟรมเมเปิลนะครับ ซึ่งให้ลักษณะเสียงที่ค่อนข้างใสอยู่แล้วนะครับแล้วก็ sustain ออกมานี่ค่อนข้างดีเลยสำหรับไม้ชนิดนี้นะ ทั้งเรื่องการเล่นคอร์ดนะครับ เรื่องการ picking การใช้นิ้วหรือว่าใช้เป็นภาคแบบโซโล่อะไรเงี้ยผมว่าตัวนี้ทำออกมาให้โน้ตที่ชัดเลยทีเดียวนะครับ ก็คือ มีความชัดของโน้ตนะครับแต่มีความกังวาน ของเสียงเวลาที่เราเล่นตีคอร์ดนะผมว่าตัวนี้ก็เล่นได้กว้างดีนะครับแล้วก็ภาคไฟฟ้าที่ติดมาก็ให้ความสะดวกสบายในการใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับกีตาร์ตัวนี้ก็ เอาไปใช้งานได้ครบถ้วนเลยนะครับสำหรับนักเรียนกลางคืนนะครับก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับหรือว่าใครที่กำลังอยากจะมีกีตาร์โปร่งไฟฟ้านะครับดีๆสักตัวก็ตัวนี้ผมก็แนะนำนะตัวหนึ่ง ครับสำหรับท่านที่อยากจะเข้ามาลองทดลองสินค้านะครับเชิญได้ที่ร้าน Music Arms ทุกสาขานะครับนะเข้าไปทดลองเสียงได้มีให้เลือกด้วยกันสามสีนะเหมือนที่โชว์ด้านหลังผมนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับอยากให้พวกเรานำสินค้าตัวไหนมารีวิวนะครับหรือว่ามีสินค้าอะไรที่อยู่ในใจฮะแต่ว่าทางเรายังไม่ได้จับมารีวิวก็นำเสนอมาได้ด้านล่างคลิปนะครับเราจะจัดการให้ทุกคลิปอย่างแน่นอนครับผมอ่ะวันนี้ผมและทีมงานแล้วก็กีตาร์ Fender T-BUCKET ตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเทปหน้ายังมีกีตาร์ Fender อีกมากมายเราติดตามชมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Music Arms.